มาเป มามาทาย กอไก่หนึ่งพยางค์นะจ๊ะมาเลยจ้ามาจ้ะ
จ้า จับ
กัดค่ะ
กัดคือ
อ๋อกอ กออาดอกัด
ไม่มีจ้า
แก้มค่ะแก้มค่ะกอแอมอแกมไม่โทรแก้ม
ไม่มีจ้า
กายจ้ากออายอกาย
กายคืออะไรคะ
นี่แหละค่ะ คือกายของเรานี่แหละร่างกาย
อ๋อ <laughs> ไม่มีค่ะ
ไก่ค่ะ กอไอไก่ไม่เอกไก่
ไม่มีจ้า
ห่วย
กุ้งค่ะกออุงอกุ้งไม่โทกุ้ง
มีจ้า
โอ้
ว้าวเท่าไหร่คะ
ว้าสูงสุดเลยค่ะเจ็ด
ศูนย์
บุ้ยเจ็ดพะนะ สามก้อนเด้อค่ะ
เร่งก่อนใจเย็น
หายใจเข้า
พูดโท
เอา
ใจเย็นใจเย็น
พูด
โอ
นะ
พูด้
โท
โอ้ย โท
โอ้
พุทโธ
สาม
สามแล้วนะ
ค่ะ
สี่นะ
ค่ะ
สี่
อาด
เมียมาเนี่ย
ห้า
เอ อ
โอ้ยหกเจ็ด
เออ อีกลูกหนึ่ง
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ย ดี
ต่อค่ะ
ก็ไปหัวใส่เกาค่ะเกาก็เอาเกา
คันใช่ไหม
เก่าแล้วเหรอ
ค่ะ
ไม่มีจ้า
เก่าแล้วเก้าค่ะเก้า
คัน
พูดค่ะ
ก็เอาเก้าไม่โทรเก้าค่ะ
เก้า แม่นบ่
เลขเก้า
เลขเก้าค่ะ
โอ้ย
ไม่มีค่ะ
เก้าบ่มี
อืม เก่าบ่มีเก่ามีบ่คะเก่าไม่แต่ตะว่านั่นน่ะ
เก้าไม่มีค่ะ
ค่ะ
เก้ามีบ่ค่ะก็เอาเก้าไม่เก่าไหมคะ
เก่าไม่มีค่ะ
เก่าก็ไม่มี
เก่าบ่มี
จ้ะ
โกงมีบ่คะ
พูดเป็นภาษาไทยค่ะ
โกง
สะกด
กอ กอโองอโกง
ไม่มีค่ะ
กุ้งโกยมีบ่ค่ะกอโอโกโกยอโกยค่ะ
ไม่มีจ้ะ
อืม
โอ้ยนอนเลยไปบ่เป็นไรละกบมีบ่คะกอบกบ
กบมีจ้ะ
กอบอมี
กบ กบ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 
โอ้
เฮ้อเท่าไหร่คะ
ศูนย์
หกจ้ะ
โอ้ใครอยู่
ป้าสูงสุดสูงสุดเลย
ลุ้นกันนะคะ
หายใจเข้า หายใจออกพุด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 คอยบอกคอยคอยไม่ได้บอกเจ้า หนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก
เจ้าสิไปหายใจ
หายใจเข้า หายใจออก
โอ้
หายใจเข้า
แม่นค่ะแม่น
เออได้ท่อกันเบิดแล้ว
เบิดไปเถอะเบิดไปเถอะก้อยมีบ่ค่ะก้อยค่ะ
ก้อย
ค่ะ กออกอกอยก้อยไม่โทรก้อย
ไม่มีจ้ะ
ก้อยบ่มีก้อยแล้ว
ก้อยแล้วตี อ่า กรค่ะกร กรกลอนกรอน
ไม่มีจ้ะ
กลอยค่ะกรอยก้อยค่ะมีบ่
ไม่มีจ้ะ
แกงค่ะกอเองอแกง
ไม่มีค่ะ
กำค่ะกอำกำมีบ่ค่ะ
ไม่มีค่ะ
กำยังเรียน
กับยังกันได้ตัว
กำเลยเต
อืม
เอ้า กำ เกิดค่ะเกิด ก็ อีดอเกิดเอา
จะเป็นหมายอย่างดอกกออีดอกเกิด
ก็เอา
กอเอือเกิด กอเอือเกิด
ก็ เอาว่าอย่างวะ
ยายเลี่ยนบอกเพื่อนหน่อย
กอเอือเกิดเกิดรอเกิด
เกิดโอเคไม่มี
เกิดมีวะค่ะเกิด
โอ้ยเจะจะถามเถอะ
ไม่มีค่ะ
แก่มีไหมคะแก่ค่ะกอเอแก่ไม่เอแก่ค่ะ
ค่ะ
มีจ้ะ
โอ
เอ๊
้
เท่าไหร่คะ
แก่
สี่จ้ะ
อูซี่ก็ดีอยู่
โอ้
ยังดี พูดถูก
พูดโอ้
หนึ่ง
สองโอ้
สอง
สามโอ้ สี่ปา
สี่ อ้า
ด
ตึงตึงตึงจ้า
นี่แหละยายเลี่ยนถ้าไม่ลนจะเก่งแบบนี้นะคะใจเย็นๆ
จ้า ค่ะ
ไปหอดไสละบันว่าหันจะว่าหยัง
แก
แก่ค่ะ
แก
อืม
แกไปไส
เอา
แกแกแล้วแล้วแกมีบ่คะ
สะกดค่ะ
กอ กอแอแกไม่ถูกแก้ แก้ผ้า
ไม่มีค่ะ
แก่แก่แล้วมันบอกเก่ามีบ่ค่ะ
อืม คอยเก่าแล้ว
ตีเธอเก่าแล้วตีเออฉันบ่เก่าดอกฉันเอาเธอว่าซะ
เออเดี๋ยวสักเก่าหลายคนเลย
ไม่มีจ้ะ
ฉัน จ้ะ
ไปฮอดไสแล้ว
อืม
เจ้ากำแล้วแม่นบ่
จ้ะ
เออ โอ้ย บ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันบ่รู้ว่าสิไปไสโอ้แม่นแม่นกวางค่ะ
เจ้าได้ไป
มีจ้า
นั่น
โอ้กวางนี่
กวางมีมีได้ยืนเว้าอยู่หั่น
ศูนย์
ฮะ
บ่น่าเลยเนาะ
กิ๊บมีบ่ค่ะกิ๊บค่ะ
ยิบ
กิ๊บบักผมนี่แหละค่ะ
ไม่มีจ้า
อืม
กว้างค่ะกว้าง
ไม่มีค่ะ
อ่ากอมีบ่ค่ะกอค่ะ
กอกอหยังกออิด้นี่ติ
โอ จ้ากออิดกอซ้ายนี่แหละค่ะ
ไม่มีจ้า
อืม
กอมีกอบ่มี
จ้ะ
เออกอแล้วแม่นบ่
อืม
เดี๋ยวเด้อค่ะอันกล้องมีบ่คะกล้อง
กล้องถ่ายรูป
ค่ะ
ไม่มีจ้า
ห่วย
กล้องกับบ่มี
โอ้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 หูแล้ว
มันสิไปหาอย่างวะอันนั้นมีไปเธอ
หูแล้วอันนั้นบ้านเอาอยู่
เธอเอาไปกล้ามีไปเธอเอากล้าไป
บ่บ่มี
กล้าไม่มีจ้า
กล้า อุ้ยกล้าบ่มี
กล่องมีไหมคะกล่อง
กล้องไม่มีจ้า
อืม
ก่อนมีบ่ค่ะก่อน
คอยไปก่อนแล้ว
ด
กร
ี
เออ
ไม่มีจ้า
คอยไปก่อนแล้วคอยสิไปหยังอีก
อืม
อัน ก่อน เจ้ามาก่อนแล้ว
อืม
เออกล้วยมีบ่คะกล้วย
กล้วยมีค่ะกล้วย
โอ้
นี่
มี
กล้วยมี
อืมคอยก็สิเป็นแนวอื่นแล้วล่ะ
เดี๋ยวเธอค่อยขึ้นหาก่อน
ห้าเลยจ้ะ
ป้าดได้หาผู้เด้อเธอ
อืม เย็นท้องหรอมัน
พุทธดูเรียน หายใจเข้าใจออกดูเรียนเอาดีๆพุทโธอ้าปากไว้เรียน เรียน
อาปากไว้แล้วว่าโสดนะ
ฮึบหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ป้าดเธอคือแม่นเถอะเธอ สี่
สี่
ป้าดเขาอีหลีเขาเบิดสุดดอก
ห้า
แม่นหาดอกเขาเบิดเฮ็ดเนี่ยท่านข่อยแล้วเจ้า กายข่อยอีกต่างหาก
เอาเอาไหม ตึง
เจ้าก่อนเดี๋ยวนะหรือหยังก่อน
ตึงตึง บ่แม่นข่อยกล้วย
ตีเจ้ากล้วยตี
เออ
กาบมีบ่ค่ะกาบเด้
กราบยัง
กาบกล้วย
ก็อาบ่กาบมีกาบบ่จ้ากาบบ่มี
ไม่มีจ้า
อันนี้กาบตัวนี้กาบกล้วย
อืม
จะไปหากาบแล้วแม่นบ่
แม่น
กาก
กากไม่มีจ้า
กากบ่มี
อืม
กากบ่มี กามมีบ่ค่ะ
กามไม่มีจ้า
กาม
เกลื่อนค่ะ
เพื่อนไม่มีค่ะ
มึงไปฮอดจีกาก
ก้านมีบ่ก้านน่ะ
ก้านไม่มีจ้า
เออ
เอ้า
กองค่ะกอง
กองอะไร
กองก้นโอ้โมแมนกองงอกองกองขยะกองอะไรนี่แหละค่ะ
ไม่มีจ้า
อืม
กองบ่มี
อ่า กลองมีบ่ค่ะ
กองอะไรคะ
ก็กองตีตึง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 ตะลึงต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 ึงกองตีตีกองตีกองตึงตึงนี่แหละค่ะมีบ่ค่ะ
ตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงแล้วตะแลงแตงแตง เลยเอ้ยดังดูตั้มตั้ม โอ้ยจะเป็นบ่าแห้งเนาะ
ไม่มีจ้า
อุ้ยน่าจะมี
เออกรรมการรอเขา
ดีลอยแล้ว
ตึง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  กองตีแล้วแม่นบ่เดี๋ยวให้คอยก่อนอย่าเฝ้าอันเออเจ้าคิดไว้โลด
อัน เนาะตี เออข่อยคิดได้แล้ว
เออ โก้ค่ะโก้ กอโอโกไม่โทโก้
ไม่มีค่ะ
เก่งมีไหมคะเก่งค่ะ
มีค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหนึ่ง
สะกดก่อน
กอเองอเก่งไม่เอกเก่ง
มีจ้า สี่อะไรจ้ายายเลียน
อู้สี่ขอให้ทันนะจ๊ะ
เอา
ขอให้ได้นะพุทโธมา
หันใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันใจเข้าหันใจออกกั้นหายใจไว้ไม่ต้องหายโยนเลย
โอ้บ่ได้เด้อ
หนึ่ง
ใจเย็น
ใจเย็นสอง
ใจเย็น
พุทโธ
เข้าหนึ่ง
สาม พุท
พุทโธ
สี่นั่นเห็นบ่อืม
ยายแปลต่อจ้า
กักค่ะกัก
กักไม่มี
กินจักกักวันละกัก
กุ๊กมีบ่ค่ะกุ๊กค่ะ
กุ๊กไม่มีจ้ะ
โอ้ยกุ๊กกับบ่มี
กุก
อืม
เฮ้อกุกกับบ่มี
จ้ะ
อ่ะเก้งค่ะเก้ง
เก้งไม่มีค่ะ
กามีไหมคะกา
กาแปลว่าอะไร
กะ
กาแปลว่าอย่างเธอ
กะสิไปใส่ว่าสันติ
ตี
เอา
โอ้กาว่าสิไปนี่ล่ะกาว่าสิไปหันล่ะตี
ไม่มีค่ะ
กะค่ะกะ
กะไม่มีจ้ะ
กะกะว่าสิไปคือกัน
กากมีบ่คะกาก
โอ้ยกากไปแล้ว
ตีโอ้กากไปหลายกากแล้ว
กะไม่มี
เออกากไปแล้วกากแล้ว
ตี อืม
เดี๋ยวเด้อค่ะ เอ๊ะมันอีหยังแน่วะเห็นเขาบอกข้างในวายอยู่มันหลายอยู่เด้ เก๋า เข้าเว้าอีหยังวะ โก้ กอโอโกไม่เท่าโก้
ไม่มีจ้า
โก้ไม่มี
อืม
มันจะเป็นอะไรมันเนี้ย เกลือค่ะมีไหมเกลือกรอเอือเกลือค่ะมีไหม
เกลือไม่มีจ้า
เกลือเค็มเกลือเค็ม
เกลือ เกลือเกลือเข้มๆนี่เตี้ย
แมนจ้ะ
เกลือ แก้วมีบ่คะแก้วกอแอวแก้ว
เกลือไม่มีค่ะ
เกลียวไม่มีแกล้งมีไหมคะแกล้ง
แกล้งไม่มีค่ะ
อืมแกล้งก็ไม่มี
ว้ายกลมีบ่คะกล
คนไม่มีค่ะ
คนไม่มีกว้างมีบ่ค่ะกว้างอ่ะ
กว้างไม่มีค่ะ
กว้างกับกว้างได้จะกว้างคะกว้างแน่ไร
เนี่ย ที่กว้างกว้างเนี่ย
อืมกลแล้ว อีหยังวะ เดี๋ยวเรากว้างกับบ่มี แกมีไหมคะแก กอแอแก
จ้ะ
ไม่มีจ้า
แกไม่มี แกไม่มี กอดเนี่ยค่ะ กอดจะกอดกอดกอดเอ้ยกอดจูบรูปคำ
มีจ้า
โอ้
สองจ้ายายเลียน
เอ้ยสองเหลือ
โอ้
ตามไม่ทันนะ
พุทโธ
ฮึบโอ้
หนึ่งสอง สอง
โอ้ ตึงตึงตะลังตึงตึงตับตำตำละตะลังตำตำกรอบกรอบมีไหมคะกรอบ
กรอบไม่มีจ้า
กรอบไม่มี
อืม
ไม่มี
กรอบบ่มี
กะอาอาไก่ไก่ที่สุดอยู่ไก่ไก่ซะมีบ่ค่ะไก่ค่ะ
ไม่มีจ้า
ไก่บ่มีไก่มีบ่คะใกล้
อืม
ใกล้มีจ้า
นั่น
ไก่มี
เจ้าอยู่ไกลคอยอยู่ใกล้
สามจ้ะ
อืมก็ยังดีสะ
เรียนพุทโธไว้
พุท โธพุทโธ
โอ้ยเป็นน้ำเรียนพุทโธนี่ล่ะ ฮบอ้าว แม่ มันนี่สามลูกต้องเรียนใส่ของคอย
บ่ได้จักอัน บ่ได้ แก้วมีบ่ค่ะแก้ว
มีค่ะแก้ว
แก้วอยู่ตัวไหนแก้วอยู่ตัวไหน
สากล
กอเอลแก้วแก้วไม่โทรแก้ว
หนึ่งจ้ะ
อืมได้เรื่องติ
ให้เข้าเดือนหนึ่งพุธ เออว้าย
ออกมาเฮ็ดหยัง
เข้าแล้วกระโดดออก
โอ้ยกรรมของเวรเวรของกรรม
โอ้ ยกรรมของเวรเวรของกรรมเข้าแล้วยังแก้วแล้วแม่นบ่วังหัน แก้วแล้ว แก้วแล้วเด้อนะค่ะ หาก่อนหามันจะใบไม้อะแก้วแล้วกรอบกรอบกรอบ
อืม
ไม่มีค่ะ
เอา
โกนเนี่ยจ้ะโกนนอนโกนโกนนี่ไหมค่ะ
คนไม่มีจ้า
กดค่ะ
กดไม่มีจ้า
กดก็ไม่มี
กอดอกกด
อ่า
กดบ่มี
อืม
เอาเอา
กดบ่มี
อ๋อ
มันสิมีเกาะมีไหมคะเกาะค่ะ
เกาะเกาะไม่มีค่ะ
เกาะ แม่นเกาะก็บ่มี
ก็ก็บ่มีแล้วกามีบ่คะ
กาไม่มีจ้า
กาก็ไม่มี
โอ้ย กาบ่มี
ก้มบ่มีสิ
อะไรนะคะ
ก้มบ่มีสิคะ
ก้มหน้าเหรอสะกดยังไงคะ
ค่ะ ก็รอมอกลมไม่โทรก้มก็อมกลมไม่โทรก้ม
เอา
ก้มไม่มีค่ะ
ก้ม
อันกลมบ่มีกลุ่มมีบ่คะกลมกลมเออ
มี กดมี
อย่าว่าศูนย์
สองจ้ะ
โอ้ย ข่อยคือได้ยากแต่เรียน
เอาให้มันได้ตัว
อ้าสองก็เข้าก็เข้า
แม่นได้อีหลี ได้อีหลีได้อีหลี
สองแล้วก็เข้าก็เข้า
อืม
เข้าแล้วก็เข้าก็เข้าเข้า เอาก็เสียงดังไต่เจ้าคือเห่า
เกมมีบ่ค่ะ
เกมไม่มีจ้า
อื
เกมบ่มี
มจ้ะบ่มี
เกมบ่มี เอ่ออีหยังอีกเนาะเดี๋ยวเกมบ่มี อืม เกมบ่มีแล้ว แก็บมีบ่คะ
ไม่มีค่ะ
เก็บติเจ้าเก็บติ
อืม
คำสุดท้ายเดี๋ยวใบ้ให้นะคะ
จ้า
อารมณ์ เป็นอารมณ์ของเรา
กด
มีค่ะ
ว้าย เท่าไหร่จ้า
ลูกสุดท้ายมาลุ้นกันสามจ้า
ไว้กับไว้
โอ้ยสิได้บ่
ไว้กับไว้ค่ะ
อันนี้เป็น
น้อ
ไว้เนี่ย
ตัดสินต้องใจเย็นๆนะ
เดี๋ยวหันใจเข้าหันใจออกพุทโธ
โทโท
อ่า
โอ้ยโทไม่มี โพพุทธ โอ้ยได้ตอนนี้ละเธอบ่ได้อีกดอกค่ะไปอ่านดูค่ะไปดูว่าใครจะได้หลายได้น้อยจ้ะ
เก่งมาก สายชมพู นับ
หนึ่งสอง
เอา
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง
ป้าด
ตกลูกหนึ่งเอาขึ้นนะ
เราแกไม่ธรรมดานะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบต้องเล่นชนะค่ะ
ไปเลยจ้าตึง
แต้ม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 
ยายเลี่ยนครั้งที่หนึ่งมาเลยจ้า
ไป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 ครับไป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 เฮ้ยเฮ้ย
ไป มัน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 
เลี่ยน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 
ได้ห้าอีหลีตึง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 
อีหลีอีหลีอีหลีได้แล้ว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 
ตึงตึงตึง ตึงได้ได้ได้อ่าได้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 
ข่อยมีความรู้สึกว่า
ได้ได้ได้
ข่อยมีความรู้สึกว่าข่อยสิได้แบ่งพัน
เออได้ก็ได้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  ได้จากบาท ไม่ได้จากบาทเลย
ยายเลี่ยน
จ๋า
ครั้งหนึ่งเอาให้ได้
ค่ะ
ข่อย
ไปมันมันมาพันพันพันละพันพัน
ข่อยข่อย ข่อยก็มีความรู้สึกอีกแล้วเลียน
มาพันมาพัน
เลียนข่อยมีความรู้สึกอีกแล้ว
ได้วะได้วะ
บ่ ข่อยว่าบ่ได้นั่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วตึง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 